หายเหนื่อยเลยอะ เรามาที่พักแบบบนดอยสูงๆอย่างเงี้ยหมูกระทะคือ is a must
จับที่หัว จับที่หัวจับที่หัว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NutApiwich นะครับผมอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไป ชื่อชื่อชื่ออะไรนะ
ลานาวาย
ไม่ใช่ Lannawild เสือ
Tiger Kingdom
Tiger Tiger Kingdom นะฮะไม่ใช่ The Kingdom มันจะไม่มีผีดิบนะ โอเคเราจะไป Tiger Kingdom ไปแบบเล่นกับเสือนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกอ่ะจะไปตัว Six Flower ด้วยนะเป็นมีมีพี่แนะนำนะครับใช่ไหมพี่สวยไหม
สวย
อืมก็คือถ้าเกิดว่าเวลาเหลือเดี๋ยวจะไปที่ดอกไม้ด้วยนะครับแล้วก็จะเข้าไปที่พักวันนี้ plan แน่นๆเลย บ๊ายบายสวัสดีครับ สำหรับตั๋วที่เราซื้อนะจะเป็นตั๋วห้าร้อยบาทซึ่งห้าร้อยบาทเนี่ยสำหรับน้องชีต้าคนนี้คนเดียวถ้าสามร้อยต่างๆมันก็จะมีแบบ small tiger big tiger ต่างๆนะครับ
เข้าหาเข้ามานั่งตรงนี้ก็ได้
โอ้ยน่ารักมากเลยเหมือนแบบว่า น้องน้ำมนต์แต่ว่าน้องคนนี้หลับใช่ไหมครับ
นะโม
อ๋อน้องน้ำโม
งีบงีบงีบจับที่หัว จับที่หัวจับที่หัว
โอ้ย แล้วอย่างเงี้ยคืออะไรครับ
ปกติครับ
นี่คืออ้อนนะครับ
ที่บ้านนี่
ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป Six Flower กันจริงๆก็ถึงแล้วแหละนะครับโอ้โห มันสดขนาดนี้มันสวยมากสีสวยมาก โอ้โห ดี โอเคพร้อมลุย รู้สึกว่าใช้ energy ไปเยอะมาก เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่พักแล้วนะครับตรงยาวเลยเลยเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวที่นู่นก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ ระหว่างทางขึ้นมาเนี่ยจะค่อนข้างชันนิดนึง ถ้าใครขับรถไม่เก่งหรือไม่ชำนาญเนี่ยก็จะมีรถบริการรับส่งเหมือนกันเนี่ยก็แต่ว่าก็เห็นรถเก่งรถอะไรขึ้นมาเต็มเลยนะก็คิดว่าใครแบบขับรถชำนาญเนี่ยก็ขึ้นมาได้นะครับอู้นี่เป็นบริเวณล็อบบี้หรือ reception นั่นเองนะครับอืมบรรยากาศดีมากโล่งๆนะครับห้องของเรามันจะเป็นแบบกระโจมมีสองชั้นนะฮะแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเป็นอ่างจากุซซี่พี่ๆรับนะหนึ่งสองสามปุ๊บเป็นอ่างจากุซซี่หน้าห้องนะครับไหนดูซิโอ้
โอ้
<laughs> ร้อนไหม
มีอุ่นด้วยนะ
อุณหภูมิ
สามสิบเก้า
โอ้ยน้ำอุ่นน้ำอุ่นเลยอ่ะโอเคเลยเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนี่จะเป็นเตียงนอนนะฮะโอ้โหลายคือแบบน่ารักมากห้องนั่งเล่นนะครับเดี๋ยวอยากรู้มากว่าห้องน้ำที่นี่เป็นอย่างไรปกตินะฝักบัวมีต่างๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากเฮ้ยเขามีชุดแบบชาวดอยให้ยืมใส่ด้วยน่ารักโอเคเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองอ่าอันนี้จะเป็นอีกที่นอนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขอลองเปิดหน้าต่างสิเป็นยังไงเปิดหน้าต่างแล้วก็จะแบบ feel แบบนี้ได้รับแอร์รับลมธรรมชาติเลยนะครับชอบที่น้ำอุ่นแล้วอุ่นเร็วมากมันแบบมีตัวควบคุมอุณหภูมิอยู่อะเห็นควันปะ
เห็น
โอ้หายเหนื่อยเลยอะ เสียดายวันเนี้ยไม่มีพระอาทิตย์ไม่งั้นน่ะเราจะได้เห็นเป็นแบบท้องฟ้าส้มๆนะครับ แต่ว่าวิวก็โอเคเหมือนกันนะเออมันได้อยู่แบบ
แต่ก็สีสวยแล้ว
สวย
ฟ้าฟ้าฟ้าสวยดี วันนี้เราจะเป็นแบบเนื้อกระทะไม่ใช่หมูกระทะ
นี่เหมือนร้านญี่ปุ่นเลยอ่ะ
อืม
คือกระทะคือยิ่งใหญ่มาก
จริง คือเวลาเรามาที่พักแบบบนดอยสูงๆอย่างเงี้ยหมูกระทะคือ is the must โรงแรมไหนมีก็คือนำเส้นชัยไปก่อนเลยอะ
เอาไปเลยสิบคะแนน
แบบว่า
ใช่
นี่เรามีหมูกระทะเป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อกระทะ
ใช่เนื้อเป็นก้อนแบบนี้เลย สวยมาก
เออ แล้วก็ผักห่อหมูสับห่อเส้น นี่มีผักทอด แล้วก็ ซี่โครงหมู
บาร์บีคิวดิ
อ่ะ มาประเดิมประเดิม
เนื้อดีเนื้อนุ่ม
พีทีเป็นไงบ้างอร่อยไหมน็อต
ขอเบิ้ลอีกชิ้นหนึ่ง ดูเนื้อเนื้อดีมาก
เอ่อ
อืม เดี๋ยว
อ้าว คนนี้ชื่ออะไรนะ
ตุมุ
ตัวมูเหรอ
ตุมุ เอาเอาเอาไหนบอกว่าไหนบอกว่าจับขาแล้วไม่นิ่งไง
ดีดดีด ฮัลโหล เฮ้ย ลาเต้อยู่นิ่งมากเลยอ่ะ น้องลาเต้
น้องลาเต้
ลาเต้ขมไหมหรือหวานน้อย เข้มข้นนมเยอะหรือเปล่า
น่าจะหวานอยู่ คืนนี้ไปนอนด้วยได้ไหม
ไหนเล่นหน่อย ไงย่างอยากกินเนื้อเนื้อหมาย่างจังเลย กินได้ไหมได้ไหม ไหม
เสียงอะไรอ่ะ พี่เสียงอะไรเอ่ย
เสียง เสียงตอนเด็กๆ เสียงเป็นแบบว่าคุยกับเบบีเสียงสี่
เสียงแปดแล้วนะ
ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยอีจู จูหมา จูหมา เย้จูหมา
สวัสดีตอนเช้านะครับ บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยธรรมชาติมาก รู้ อืมเมื่อคืนนอนก็จะมีเสียงแบบว่า เอ่อ สัตว์ร้อง จิ้งหรีดกบเอยอะไรเอยใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆนะครับ อารมณ์แบบ เมื่อคืนนอนเนี่ยลองแบบไม่เปิดไม่เปิดแอร์ดูก็อากาศเย็นดีนะ เพราะช่วงนี้มันแบบ หน้าหนาวของของเชียงใหม่แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้ากันนะครับ เสียดายว่าวันนี้ไม่มีพระอาทิตย์ แบบไม่เห็นไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก็เลยตื่นสายนิดนึงตอนแรกว่าจะ plan ตื่นเจ็ดโมงเช้าแต่ตอนนี้แปดโมงแล้วนะครับ
วิวข้างหน้า breakfast สวยมาก เดี๋ยว flip กล้องให้ดู ทาดา สวยงาม
ที่พักหลักพันวิวหลักร้อยล้าน
ขนาดนั้นเลย
อ่ะหลักสิบก็ได้ <laughs> ลาเล่นลาเล่น
จริงๆอะอยากให้วิลล่าเป็นวิวอย่างงี้มากเลยอะ
ใช่
ถ้าแบบวิลล่าเป็นวิวแบบนี้ทุกห้องนะโหจะโคตรดี
มีไส้เนยฉ่ำๆด้วยนะคะ
อืม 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 อร่อยเนาะ อืม อร่อย สำหรับอาหารเช้าวันนี้ที่เลือกมาจะมีข้าวซอยไก่ ข้าวซอยไก่ที่ได้รับรางวัลนะเมื่อคืนพี่เขาบอกว่าเหมือนทางเชียงใหม่เนี่ยเขามีการประกวดกันที่เนี่ยเขาส่งเข้าประกวดด้วย ซึ่งข้าวซอยของเนี่ยเป็นอันดับสองที่เข้าประกวดนะครับ แพ้อันดับหนึ่งอยู่นิดเดียวเองนะ แล้วก็จะมีข้าวต้มหมูทรงเครื่องอ่ะ แล้วก็จะมีหมูไม่ใช่หมูกระทะ <laughs> ไข่กระทะนะครับ โอเคเดี๋ยวลองขอลองอยากนะอยากชิมตัวอันนี้มาก เอ่อข้าวซอย อืม เป็นแบบข้าวซอยสอง texture ดูเส้นดิ มันเส้นดูหนึบๆอะเส้นดูอร่อยอะ
เขาบอกว่าเป็นเส้นข้าวซอยกับเส้นข้าวซอยกรอบ
อืม เส้นมันดูอร่อยนะ ลองชิมน้ำซุปหน่อย ดูจากหน้าตาแล้วคือแบบโคตรเข้มอะ อื้อหือ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในข้าวซอยที่อร่อยมาก แล้วก็เข้มข้น อืม พุ่งกับยกเลย กินข้าวซอยให้อาสา ตอนเช้าอยากกินอะไรเผ็ดๆเลย
อืมเสียสละเนาะเป็นคนเสียสละ
อืม ห่วงเพื่อนอืม ตอนนี้เนี่ยพวกเรากำลังจะเช็คเอาท์แต่ว่าพอมาถึงที่เช็คเอาท์เนี่ยคือแบบหมอกหนามาก หมอกลงสวยมากดูดิ โห ท่ามกลางสายหมอกถือว่าโชคดีมากๆเลย หมอกจะอยู่แค่หนึ่งนาที เป็นหนึ่งนาทีที่ไวมาก เมื่อกี้หมอกสวยนะ
สวย โชคดีมากเลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ลับ ไม่ใช่คาเฟ่ลับดิ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ อยู่ใน แบบเวิ้งเหมือนอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย ชื่อว่า Atlantic Valley นะครับ ไปเลย อันนี้ถ้าเกิดเท้าเปล่าลงน้ำได้ไหมครับ ถ้าใครมาก็แนะนำมาใส่เท้าแตะเพราะว่าจะได้ลงน้ำได้เลย จริงๆก็อันนี้ก็ลงได้แต่ว่าต้องต้องถอดก่อนนะแต่ว่าถอดใส่ก็ห้านาที ไม่เอา
เออแล้วนั้นมันบวม
โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันไปแบบไปกินนู่นกินนี่เป็นอาหารแบบปกติทั่วไปแล้วคิดว่าถ้าเจออะไรเด็ดๆอ่ะน่าจะถ่ายเก็บไว้แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับผมก็ขอบคุณคนดูทุกคนเลยนะฮะที่ดูถึงตรงนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาตามนัดก็ที่พักคือล้านนาวายนะครับผมที่พักเนี่ยมันจะมีหลายแบบเลยมีแบบออนเซ็นข้างนอกออนเซ็นข้างในออนเซ็นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์เลยนะครับแล้วก็ล้านนาวายเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างโอเคหมดเลย
ใช่อาหารก็ดีอาหารดีมาก
อาหารอาหารอาหารอร่อยนะเช้ากลางวันเย็นคืออร่อยหมดเลยแล้วก็
มีจากุซซี่
มีจากุซซี่มีมีที่ทำน้ำอุ่นคือน้ำแรง
น้ำแรงใช่
น้ำแรงใช้ได้เลยนะครับผม
แล้วหน้าหนาวอ่ะ ถ้าโชคดีจะเจอหมอกด้วย อย่างเมื่อเช้านี้เราก็เจอแบบหมอกกัน
เออตอนเช้าคือแบบว่าเจอหมอกแบบ flash fog อะแล้ว
หนึ่งนาทีเท่านั้นแล้วก็หายไป
ใช่โอเคนะฮะใครที่ยังไม่กด subscribe ให้ลืมกดให้นัดด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
แล้วก็คาเฟ่นี้ก็คือมาได้ไม่ผิดหวัง